ครับ สวัสดีครับ ผมขอพูดถึงเหตุการณ์การกราดยิงที่สยามพารากอนนะครับ ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านต่อศักดิ์ ได้ระบุถึงเหตุการณ์การยิงของเด็ก 14 ปี ที่ณขณะที่ท่านนั้นดำรงตำแหน่งใหม่ๆ ของการขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเด็ก 14 ปีที่ช่วยเหลือนะเด็ก 14 ปีที่ ขอโทษนะเด็ก 14 ปีที่ทำการกราดยิง ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ที่ห้างสยามพารากอน นะ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นั้นให้ข้อมูลว่า เด็ก 14 ปีนั้นมีอาการหูแว่วนะครับเด็ก 14 ปีมีอาการหูแว่วต้องแยกส่วนนะครับแต่ผมจะขอแยกส่วนของการว่าหูแว่วออกไปก่อนนะเดี๋ยวก็จะต้อง มานั่งเตรียมคำนะเดี๋ยวก็ต้องมาเตรียมคำเพื่อที่จะหาคำว่าหูแว่วนะเอ๊ะมันเป็นระบบกลไกของอะไร ระบบตัวนี้มันมีอยู่จริงไหม ในเขตถวายความปลอดภัยในเขตพระราชฐานที่มีการสั่งห่วงห้ามให้ผมนั้นอย่าเข้าไปเหยียบในเขตพระราชฐานของพระองค์ท่านอีก นะครับ คือมีคำสั่ง มีการสั่งว่าอย่าให้ผมนั้นเข้าไปในเขตพระราชฐาน หรือในเขตห่วงห้ามที่มีการเปิดใช้ระบบในเขตของพระองค์ท่าน อีก นะครับไม่รู้ว่าเขาดูที่ช่องทางไหนสงสัยคิดว่าผมไม่ดีก็เลยห่วงห้ามตัวผมเนี่ยเข้าไปในเขตพระราชฐานเพราะมีการเปิดระบบการใช้งานภายใน นะเป็นการใช้งานภายในในเขตพระราชฐานแถวเหมือนราชองครักษ์ข้าราชบริพาร เขาใช้งานกัน อย่างนี้นะครับ ผมขอพูดถึงต่อนะฮะ ผมได้ดูข่าวนะครับว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับว่าพระองค์ท่านในหลวงพระองค์ท่านกับพระราชินีนะฮะในหลวงรัชกาลที่10กับพระบรมราชินีในหลวงรัชกาลที่10ทรงเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนี้ก็เลยให้ตัวแทนนั้นมอบกระเช้าดอกไม้ให้กับผู้บาดเจ็บ นะให้กับผู้บาดเจ็บ ในเหตุการณ์การยิงครั้งนี้กลับมาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อศักดิ์นะครับได้ให้ข้อมูลว่าเด็กอ้างว่ามีตัวอีกตัวหนึ่งนั้นสั่งการเป็นตัวเขา ในการสั่งยิงเรื่องนี้เด็ก 14 ปีไม่ได้ป่วยทางจิต แต่คนนั้นมองว่าเด็กนั้นป่วยทางจิต ส่วนเรื่องนี้ระบบตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอย่างว่ามันเป็นระบบกลไกอยู่ที่ไหนและคนที่ควบคุมระบบพวกเนี้ยอยู่ที่ไหนกันแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในเขตพระราชฐานพระองค์ท่านนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นตอน ว่าระบบอยู่ที่ไหน